ขอบพระคุณนะครับท่าน ท่านหัวหน้าค่าย ท่านสมพงษ์สิงหาชารี เฮ็ดไทย มือนี้ บ่เกินบ่อันนี้เวลาเวลาขอเสียงสดๆให้ค่ายเทพพนมหน่อยครับพี่น้องเออ เล่ากับว่ารับซ้ำนี่เพียงซ้ำนี่ อาฐานที่สี่นะครับ number สามแปดครับอาจารย์
Number สามแปดของคุณ คุณธิดาวิไลสายใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเควางฐานจุดที่สามครับ เรียบร้อยยัง
ฐานที่สาม อายายเป็นไหนบ้าง เออหันหน้ามาทางพี่นะ
ฐานสี่พร้อมใช่ไหมครับยกธงแล้วนี่ แจ้งข้อมูลเลยครับ
ครับผมให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สี่นะครับฐานจุดที่สี่เป็นบั้งไฟแสนของคุณกุลธิดาวิไลใส จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุรุเวศมอบหมายทางด้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่ง
ไป
ครับในช่วงนี้นะครับช่างเขียนนะครับช่างเขียนนะครับมารับพยโฮมอยู่กองด้วยการแน่นะครับว่าเพิ่นหลงบกจอดรถเพิ่นไปว่าถือแล้วนะครับมาหาเราแน่
นี่แล้วปัญหาไง บอกเมียจะบ่ายสามบุญกับเมีย คำมาคำมาเลยหลงบังจอดรถจะได้บ่าย ความพร้อมนะครับธงขึ้นอยู่ที่ฐานที่ห้าบอก
ฐานที่ห้า
แม่นบอแม่นบอ
ฐานที่ห้า number สามเจ็ดครับเป็นบั้งสุดท้าย
ของคุณปู